บ้าน เช่นบ้านนาคือหนังเนี่ยขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านนาคือหนังทุกคนเลยโดยการนำของใครเอ่ยอยู่ที่ร้านค้าของอบตส้มแป้นก็คงจะเป็นอบตส้มแป้นครับเพราะพุ่มตั้งอยู่หน้าร้าน ขอบคุณนะครับ คำว่าวันไหนก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้เอ่ย ขอบคุณเอาลืมเนี่ยขอบคุณนะเนี่ยเอส โครา ลูกพี่ครับเอสที่ผมขายผมขายอยู่ ตั้งแต่เป๊ปซี่ยังขายอยู่เลยประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ย ขอบพระคุณเอสเป็นอย่างสูงนะครับแล้วอุตส่าห์เอาซุ้มเป๊ปซี่มาให้ผมขายเป็นสองล้านตอนนี้เนี่ย หนึ่งอาทิตย์ทุกวันพุธผมจะรับอยู่ประมาณสิบ เอ่อ สิบลังทุกทุกวันพุธครับ ขอบพระคุณนะขอบคุณเอสนะครับนี่ อร่อยครับ